ผู้ชายไม่ได้ดื่มน้ำมาสิบวันแล้ว หิวน้ำจนแทบจะกินน้ำทะเล กัปตันดิกสันเห็นดังนั้นจึงแนะนำให้เขาหยุด เพราะเมื่อคุณดื่มน้ำทะเลแล้วคุณจะตาย ผู้ที่หมดหวังอยู่แล้วก็ยิ่งสิ้นหวังมากขึ้น ในช่วงเวลาสำคัญกัปตันหยิบดินสอออกมา จากนั้นวาดแผนที่ทะเลง่ายๆบนเรือ ในขณะเดียวกันให้ใช้วัตถุระดับมืออาชีพในการคำนวณอย่างรอบคอบ สุดท้ายก็รู้แค่ล่องลอยไปในทิศทางนี้ อีกไม่นานก็จะถูกลมทะเลพัดพาไปยังเกาะใกล้เคียง สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD แต่ลมในทะเลนั้นแปรปรวนมากและมีการเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา ปล่อยให้เรือแล่นไปตามเส้นทางที่ถูกต้อง ดิกสันรีบบอกอันดริดให้ถอดเชือกนิรภัยออกจากเรือชูชีพ แล้วซ่อมไว้ที่ปลายด้านหนึ่งของเรือ แพชเลพับลวดแล้วบิดให้เป็นกรอบ จากนั้นติดเสื้อชูชีพเข้ากับโครง ในที่สุดก็เชื่อมต่อกับปลายอีกด้านของสายไฟ ไม่นานนักพวกเขาก็ได้สร้างสมอง่ายๆ รอจนกว่าทิศทางลมจะเหมาะสม ดิกสันใช้กำลังเพื่อโยนสมอออกไป ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถกำหนดทิศทางการล่องลอยของเรือได้ หลังจากเสร็จสิ้นผู้คนที่กระหายน้ำเหล่านี้ก็เริ่มอธิษฐาน แค่จิบน้ำฝนก็พอ โดยไม่คาดคิดว่าคืนนั้นเกิดพายุในทะเล ในที่สุดผู้คนที่ขาดน้ำอย่างรุนแรงเหล่านี้ก็ได้รับการช่วยเหลือในที่สุด พวกเขาเอาสิ่งที่กักเก็บน้ำมากักน้ำฝนได้ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องอาหารแพชเลอร์ใช้สปริงในปืนเป็นตะขอ จากนั้นผูกเชือกเข้าแล้วใช้กรรไกรตัดเล็บทำทุ่นตกปลา จากนั้นใช้แถบผ้าสีแดงปลอมเป็นเหยื่อตกปลา มันจึงเงียบและรอให้เหยื่อมาจับเหยื่อ แต่คนเหล่านั้นไม่คาดคิดว่าทันทีที่เหยื่อถูกตะขอมันจะกัดเชือกขาด เนื่องจากไม่มีอาหารร่างกายจึงอ่อนแอ เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปดิกเซนจึงตัดสินใจลองดู จากนั้นเขาก็หยิบมีดชี้ไปที่น้ำทะเลแล้วดุ โดยไม่คาดคิดฉันจับฉลามตัวใหม่ได้ ทุกคนจับมันไว้แน่นทันที จากนั้นใช้มีดส่งกลับไปยังเพียว แลนด์ แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้ทานอาหารครบถ้วน จากนั้นใส่เนื้อสดลงในถุงเท้าในกรณีที่คุณต้องการ แต่ในเวลานี้พวกเขาไม่ทราบว่าเลือดของฉลามไหลลงสู่ทะเล สิ่งนี้นำอันตรายมาสู่พวกเขามากขึ้น พวกเขาติดอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นเวลาสิบวันเต็ม เมื่อพวกเขากระหายและพร้อมที่จะยอมแพ้ฝนก็มา หลังจากดื่มน้ำเพียงพอแล้วพวกเขาก็มีความหวังที่จะมีชีวิตอีกครั้ง เพื่อดำรงชีวิตต่อไปดิกเซนใช้มีดจับฉลามโดยตรง ในที่สุดพวกเขาก็แก้ไขปัญหาการกินได้ ในเวลานี้พวกเขาไม่รู้ว่าเลือดของฉลามจะเป็นอันตรายต่อพวกเขา เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงกลั้นหายใจบนเรือชูชีพเท่านั้น ท้องฟ้ามืดลงอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฉลามออกไปไล่ เมื่ออันดริดกำลังจะลองลาดตระเวน กัปตันรีบรักษาบาดแผลของเขา โชคดีที่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วไม่เช่นนั้นคงเป็นเวลากลางคืนสำหรับฉลาม ทำไมพวกเขาถึงติดอยู่ในทะเลล่ะ พวกเขาเป็นนักบินในภารกิจ โดยไม่คาดคิดอุปกรณ์สื่อสารพัง ทำให้พวกเขาสูญเสียทิศทางในอากาศ แม้แต่น้ำมันเชื้อเพลิงก็กำลังจะหมด ในช่วงเวลาอันตรายกัปตันสามารถสั่งการลงจอดในทะเลได้เท่านั้น ตำแหน่งป้องกันการชนกัน พ่อ แม้ว่าพวกเขาจะบินเครื่องบินและลงจอดได้สำเร็จก็ตาม แต่เครื่องบินกำลังจะจมอยู่ใต้น้ำทะเล พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกระโดดลงทะเลและเปิดแพชูบ แม้ว่าพวกเขาจะสามารถหลบหนีไปได้สักระยะหนึ่งแต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีอุปกรณ์สื่อไม่มีอุปกรณ์สื่อสารใดๆ ไม่มีแม้แต่ปืนพลุ เราทำได้เพียงลอยอยู่ในทะเลเพื่อรอปาฏิหาริย์ แม้ว่าทีมกู้ภัยจะมาถึงที่นี่แต่ก็ไม่เห็นคนสามคนบนแพชูบเลย หากพวกเขาต้องการเอาชีวิตรอดในทะเลต่อไปก็ทำได้แค่พึ่งพาตนเองเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นเงาของเกาะได้ พวกเขากำลังจะพังทลายลงและตกอยู่ในความสิ้นหวัง ด้วยความหวังที่เปราะบางเช่นนั้นแพชเลอมองไปที่ปืนโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่ในเวลานี้อันริดยืมปืนที่อยู่ในมือของเขา ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็เล็งปืนไปที่กัปตันที่หลับอยู่ โดยไม่คาดคิดวินาทีหลังจากฟื้นตัวกัปตันก็กระโดดลงทะเล ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วไปหานกนางนวล ขณะที่เขาเข้าใกล้นกนางนวลฉลามตัวหนึ่งว่ายเข้ามาหาเขาในระยะไกล เมื่อเห็นเช่นนี้กัปตันก็ตื่นตระหนกจึงรีบนำนกนางนวลกลับขึ้นแพ เมื่อเห็นว่าฉลามกำลังจะโจมตีกัปตันอันริดจึงพยายามดึงปืนออกแล้วยิง เกิดปัญหาเรื่องปืนโดยไม่คาดคิด โชคดีในช่วงเวลาวิกฤตที่กัปตันสามารถหลบหนีและกลับขึ้นแพได้ ไม่กี่วันต่อมาพวกเขาทั้งสามก็อาศัยนกนางนวลเพื่อยืดอายุความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่มันก็อยู่ได้ไม่นาน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะเรื่องนั้น เพื่อจะมีชีวิตอยู่ต่อไปพวกเขาคิดทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ จากนั้นกัปตันก็ใช้มีดตัดพื้นรองเท้าออก หรือบางทีคุณอาจจะไปถึงเกาะใดเกาะหนึ่งเร็วขึ้น ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนความแข็งแกร่งทางร่างกายของพวกเขาก็หมดลง ผิวหนังบนร่างกายก็เริ่มเปื่อยเน่าเช่นกัน แต่พระเจ้าประทานความหวังให้พวกเขาอีกครั้ง แม้ว่าฝนจะดับความกระหายของฉันได้ชั่วคราว แต่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง คลื่นและลมในทะเลรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และแพของพวกเขาก็เริ่มโยกเยกเช่นกัน ต้องเผชิญกับคลื่นที่รุนแรงเช่นนี้ สามคนไม่สามารถควบคุมแพชูบได้ หลังจากพ่ายแพ้พวกเขาก็รีบกอดแพชูบ ใช้กำลังสุดท้ายของคุณเพื่อปีนกลับขึ้นไป ตอนนี้พวกเขาสามารถรอปาฏิหาริย์ปรากฏอย่างเงียบๆ เท่านั้น โชคดีที่หลังจากคืนฝนตกและลมแรงพวกเขายังคงรักษาชีวิตไว้ได้ แต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขาหมดลงและพวกเขาก็ค่อยๆตกอยู่ในอาการโคม่า หลังจากลอยอยู่ในทะเลเป็นเวลาหนึ่งเดือนพวกเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ในขณะที่กัปตันเตรียมดื่มน้ำทะเลเพื่อจบเรื่องทั้งหมด จากนั้นอันดริดก็มองไปไกลด้วยความประหลาดใจ ความพยายามของพวกเขาไม่ไร้ผล เกาะแห่งหนึ่งปรากฏต่อหน้าพวกเขา ด้วยความหวังใหม่ทั้งสามคนจึงพายเรืออย่างกล้าหาญและไม่นานก็ถึงแผ่นดินใหญ่ หลังจากประสบภัยพิบัติต่างๆมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็หลบหนีไปได้ หนังจบที่นี่ เรื่องราวเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ประสบความทุกข์ยากในทะเลหลังจากที่เครื่องบินของพวกเขาลงจอดฉุกเฉิน เมื่อสูญเสียการติดต่อและเชื้อเพลิงพวกเขาพบว่าตัวเองต้องเดินทางโดยปราศจากความกระหายสภาพอากาศเลวร้ายและฉลาม ความคิดสร้างสรรค์การเสียสละและโชคช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบกล่องหนึ่งและได้เห็นพลังแห่งความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความยากลำบากทั้งหมด ขอขอบคุณสำหรับการฟัง ทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ